ตอนนี้เข้าสู่เดือนตุลาคมที่หลายๆท่านเฝ้ารอคอยเกมใหม่ได้มาถึงแล้ว ช่องของเรานั้นได้คัดสรร 8 เกมที่น่าสนใจ แล้วเรียงวันวางจำหน่ายตามลำดับเกมเพื่อให้ท่านนั้นได้ตัดสินใจในการซื้อและวางแผนการเงินไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาดูกันครับว่า 8 เกมนั้นมีเกมอะไรบ้าง
เกมแรก Assassin's Creed Mirage เป็นเกมแอคชั่นผจญภัยที่พัฒนาโดย Ubisoft และจัด
We worked
จำหน่ายโดย Ubisoft
hard to set up the light.
เกมดังกล่าวจะเป็นภาคหลักภาคที่ 13 ของ Assassin's Creed และเป็นภาคต่อจาก Assassin's Creed Valhalla โดยเนื้อเรื่องของ Assassin's Creed Mirage จะเกิดก่อนภาค Assassin's Creed Valhalla 20 ปี
Basim Ibn Ishaq,
ตัวเอกคือบาซิม วัย 17 ปีที่เติบโตในนครหลวงแบกแดดช่วงศตวรรษที่
you have become one of us.
9 ในฐานะโจรลักเล็กขโมยน้อยทั่วไป แต่ฝันเห็นนิมิตที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล
In Baghdad, city of billions,
gameplay ของ Assassin's Creed Mirage ย้อนกลับไปเน้นการซ่อน ตัวเป็นนักฆ่า
one must uncover the darkness.
หรือเหมือนกับภาคแรกโดยบาซิมจะไปฝึกวิชาลอบสังหารกับองค์กรชื่อ Hidden Ones ก่อนที่จะมียุค Assassin ชา
You will have to find your way when nothing is as it seems.
Is it just a mirage?
โดยวันวางจำหน่ายคือวันที่ 5 ตุลาคมนี้ เกมจะลงให้แทบทุกแพลตฟอร์ม เช่น Xbox Series X S Xbox One PS5 PS4 และ PC
เกมที่ 2 Forza Motorsport Forza Motorsport เป็นเกมรถแข่งมาพร้อมกับรถแข่งกว่า 500 คันให้เลือกใช้ พร้อมกับตัวเลือกปรับแต่งอีกมากกว่า 800 รูปแบบ เพื่อการเล่นที่ทันสมัย ซึ่งมาในภาคนี้ได้ถ่ายทอดความสวยงามผ่านระบบแสงสะท้อนที่มีการคำนวณทิศทางตามส่วนของรถ ทำให้สีสันของยานยนต์ที่เราขับ ลวดลายความเงาถูกยกระดับไปอีกขั้น เช่นเดียวกับฟิสิกส์ของเกมที่จะยอดเยี่ยมไปกว่าเดิมอีกมาก
That was your best lap yet.
Forza Motorsport วางจำหน่ายวันที่ 10 ตุลาคม ให้กับเครื่อง Xbox Series X S และ PC
เกมที่ 3 Lords of Fallen ข้อมูลเนื้อเรื่องและ gameplay สำหรับอีกหนึ่งผลงานแอคชั่น RPG Dark Fantasy ที่น่าจับตา ซึ่งได้นักประพันธ์คนดังจาก God of War และ Bloodborne มาช่วยแต่งเพลงประกอบให้ ทาง CI Game ร่วมมือกับสตูดิโอ Hackwork ประกาศเตรียมวางจำหน่ายเกม Lord of Fallen เกมแนวแอคชั่น RPG Souls-like ตัวใหม่ล่าสุดสำหรับแพลตฟอร์ม PlayStation 5 Xbox Series X และ PC เนื้อหาของเกมบอกเล่าเรื่องราวถึงดินแดนมอนสเตอร์ ดินแดนที่ครั้งหนึ่งในอดีตกาลเคยถูกปกครองด้วยเทพปีศาจเอเดีย ซึ่งภายหลังจากที่เทพปีศาจถูกปราบและกำจัดสิ้น สุดยุคสมัยแห่งการกดขี่มาเป็นเวลาเนิ่นนานจนถึงปัจจุบัน ดูเหมือนว่าเทพปีศาจตนนั้นกำลังจะถูกชุบชีวิตให้ฟื้นตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อการขัดขวางป้องกันมิให้โลกถูกแผดเผา เหล่านักรบ Dark Crusader จึงต้องออกผจญภัย ท่องไปยังโลกแห่งคนเป็นและคนตายหาทางหยุดยั้งทำทุกวิธี ไม่ว่าจะต้องเข้าร่วมด้านสว่างหรือด้านมืด โดยผู้เล่นจะได้สร้างตัวละครนักรบของตนเองจาก 9 คลาส 9 อาชีพ ที่มีให้เลือก อาทิเช่น Knight Rogue และ Fire Apprentice ปรับแต่งรูปลักษณ์ของพวกเขาได้ตามใจชอบและสามารถพัฒนาทักษะตัวละครอัปเกรดค่าพลัง ชุดเกราะ คาถา มนตรา ไปถึงสวมอาวุธสายดิบโหด ที่มีให้เลือกใช้งานหลากหลายสไตล์มากกว่า 100 ชนิด และสิ่งที่เป็นจุดขายหลักของเกมคือโล่ขนาดใหญ่ 2 ใบที่ดำรงอยู่คู่ขนานกัน และมันจะใหญ่กว่าเกมเดิมถึง 5 เท่า เมื่อคุณพลาดพลั้งถูกศัตรูสังหารในโลกแห่งคนเป็น คุณจะตื่นขึ้นมาอยู่ในโลกแห่งคนตายเพื่อต่อสู้ตะเกียกตะกายกลับขึ้นมามีชีวิตรอดอีกครั้ง โดยที่ข้างเอวของคุณจะมีตะเกียง Umbra Lamp คอยส่องสว่างนำทางคุณเปิดเผยความลับอันดำมืดที่ซ่อนอยู่ และเกม Lord of Fallen สามารถเลือกเล่นได้ทั้งแบบตะลุยเดี่ยวตามลำพังหรือชักชวนผู้เล่นอื่นเข้ามาช่วยร่วมต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคพร้อมกับเรา ในรูปแบบออนไลน์ Co-op 2 คน แต่จงพึงระลึกไว้เสมอว่าผู้เล่นออนไลน์คนอื่นก็อาจบุกรุกเข้ามาปั่นป่วนในเกมของคุณได้เช่นกัน โดยเกมจะวางจำหน่ายวันที่ 13 ตุลาคมนี้ ลงให้กับแพลตฟอร์ม PlayStation 5 Xbox Series X และ S และ PC หากพรีออเดอร์จะได้ของรางวัลมากมายสุดพิเศษ
เกมที่ 4 Sonic Superstar จัดจำหน่ายโดยเซกาซึ่งเป็นการกลับมาในรูปแบบใหม่อีกครั้งกับเจ้าเม่นสายฟ้าสีฟ้าที่พวกเรารู้จักและคุ้นเคยกันดี และการกลับมาในครั้งนี้เป็นการผจญภัยผ่านเกาะแห่งเวทมนต์นอสตาในรูปแบบ 2D Action ความเร็วสูงที่แตกต่างออกไปจากเดิม โดยที่ในภาคนี้คุณจะได้เล่นทั้ง Sonic, Tails, Knuckles และ Amy Rose พร้อมใช้พลังงานแห่ง Emerald Power ในรูปแบบใหม่ที่จะสามารถเคลื่อนที่และโจมตีได้หลากหลายรูปแบบ ทะยานไปด้วยความเร็วสูงพร้อมกับเพื่อนอีก 3 คนในรูปแบบ co-op เพื่อที่จะหยุดยั้งดร.เอ็กแมนแฟงและศัตรูลึกลับคนใหม่ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป การพัฒนาเกมในภาคนี้ได้ยกระดับกราฟิกของเกมเป็นแบบ 3D แต่การควบคุมและการเล่นยังคงความคลาสสิกเดิมแบบ 2D ไว้อยู่ จากที่ผมได้กล่าวมาเมื่อข้างต้นนี้เกมโซนิกในภาคนี้ได้มีการใช้ character ที่หลากหลายกันหลาย character พร้อมความสามารถที่แตกต่างไม่ซ้ำกันในแต่ละ character โดยสามารถใช้พลังของ Chaos Emerald ที่ส่งผลได้หลากหลายให้เป็นประโยชน์ และข่าวดีสำหรับภาคนี้เราสามารถเล่นกับเพื่อนพร้อมกันได้สูงสุด 4 คนในรูปแบบ Local Co-op Mode ด้วย เกมจะวางจำหน่ายในวันที่ 17 ตุลาคม โดยวางจำหน่ายในแพลตฟอร์ม PlayStation 5 PlayStation 4 Xbox Series X S Xbox One Nintendo Switch และ PC
I'm trapped here.
เกมที่ 5 Alan Wake 2
In this nightmare.
พัฒนาโดยค่าย Remedy Entertainment และจัดจำหน่ายโดย Epic Games
I write to escape. Every word is a step forward.
ใน Alan Wake 2 เขาจะติดอยู่ใน Dark Place
Into darkness.
โดยเขาต้องแลกกับอิสรภาพของเขา เพื่อกักเก็บ
I'm glad you're on this case with me, Anderson.
Dark Presence ไว้ที่นั่น
It's right up your alley.
ตอนนี้มีซาก้า แอนเดอร์สัน เจ้า หน้าที่พิเศษ
The victim was one of their own.
ของ FBI ซึ่งเป็น ตัวละครใหม่
FBI Special Agent Robert Nightingale.
ที่ผู้เล่นสามารถควบคุมได้ และเป็นตัวละคร หลักของชุด gameplay ในภาค
So you knew our victim.
Only the rumors.
นี้ ซึ่งซาก้า
He was chasing a writer.
แอนเดอร์สันนั้นเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษของ FBI ในขณะที่เธอกำลังตามหาศพ
Someone knew they were here.
รายหนึ่ง
Was playing a game with them.
ศพนี้เธอคุ้นเคยเป็นอย่างดี เ พราะคือศพของอดีตเจ้าหน้าที่
Killer left a message.
FBI ที่ชื่อว่า โรเบิร์ต
It's for us.
ไนติงเกล
The text is about us.
ผู้ซึ่งได้รับการชันสูตรพลิกศพแล้วโดยเจ้า หน้าที่แอนเดอร์สัน
We were all trapped in a horror story.
เธอได้ดึงหน้ากระดาษหนึ่งแผ่นออกจากศพ
The horror story wanted us dead.
ของเขา ก่อนที่ร่างนั้นจะถูกสิง และหนีออกจากห้องเก็บศพเพื่อกลับไปยังคอลดอนเลค หน้ากระดาษนี้นำแอนเดอร์สันและคู่หูของเธอไปยังสถานที่เกิดเหตุอาชญากรรมที่ทะเลสาบเพื่อตามหาโอเวอร์แลป นี่คือจุดเริ่มต้นเรื่องราวของ
There's something
Alan Wake 2
I'm forgetting. Something important. Something's not right!
Easy now. First things first. What's your name?
Alan Wake 2 จะจำหน่ายวันที่ 17 ตุลาคมนี้ ลงให้กับเครื่อง PlayStation 5 Xbox Series X และ S PC และ Epic Store
เกมที่ 6 เกม spiderman 2 เกมนี้หลายๆ
A lot's happened in the last 10 years.
คนอาจจะรอ คอย
It's a miracle I'm even sitting here now.
ตามที่ได้เห็นในตัวอย่าง trailer symbiote ถือเป็น ปัจจัยหลักตัวแปรสำคัญที่เข้ามาเปลี่ยนแปลง
I got a second chance.
ระบบการเล่นใน
I'm gonna take advantage of that.
เกมภาคนี้ รวมถึงมีผลต่อความสัมพันธ์
And I need you with me, Pete.
ระหว่างปีเตอร์ ไมล์ MJ และแฮร์รี่ด้วย
We're gonna heal the world.
โดยในเกมภาคนี้จะเพิ่มลูกเล่นใหม่ๆ อย่างเช่นของปีเตอร์จะเพิ่ม R Spider-Man Arm และ Symbiote ส่วนถ้าเป็นทางด้านไมล์จะเพิ่ม Bioelectric หรือไฟฟ้าชีวภาพ และ เรื่องราว ของภาคนี้จะเกิดปัญหารุมเร้าอย่างเช่น
Guys, this is my best friend Harry. Hey,
Kraven the Hunter นาย
good to meet you.
พราน
New job, huh?
ร้ายแห่งโลกมาเวลและ
Just time for
The Lizard เข้ามา
tutoring?
ร่วมมือในการต่อสู้
We'll figure it out.
และมาเยือนกรุงนิวยอร์กโดยมีเป้าหมายคือการติดตามไล่ล่าเหล่ามนุษย์แมงมุมที่เปรียบเสมือน เหยื่อสุดท้ายใน
I didn't know there were bears in these woods.
สายตา ของพวกเขา แต่ในระหว่างที่ MJ กำลังขุดคุ้ยหาข้อมูล
Hey, MJ, I have another name for you.
แรงจูงใจของเครเวนนั้น
Kraven.
ปรสิตจากนอก โลกอย่าง symbiote ก็เริ่มแผ่ขยายกลืนกลืนทุกคน
He's here on some kind of hunt.
และทุกสิ่ง
You know, if you need me, I'm just a call away.
ในมหานครนิวยอร์ก
Lee, you don't know what you took from me.
นอกจากนี้ใน trailer ยังได้เผยแพร่
All Miles talks about is how to be a better Spider-Man.
โซนใหม่ ของมหานครนิวยอร์กที่เปิดโอกาส ให้เราได้ไปสำรวจ
How to help you.
เช่น East River
The hell's going on with Pete? He's not himself.
Brooklyn ย่านควีน
Go help
รวมไปถึงย่านโคนีไอส์แลนด์อีกด้วย
him.
This was our dream. I'm not going to lose him.
โดยเกม spiderman 2 จะวางจำหน่ายในวันที่ 20 ตุลา Exclusive เครื่อง PlayStation 5 เท่านั้น
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงเกมที่ 7 Mario Brothers Wonder พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย Nintendo หรือปู่นินของเรานั่นเอง สำหรับภาคนี้ก็ได้มีการเพิ่มเติมอะไรมาอีกหลายอย่าง อย่างเช่น เมื่อแตะดอก Wonder Flower ในเกมจะปลดล็อกสิ่งมหัศจรรย์ของโลก อย่างเช่นท่ออาจจะมีชีวิตขึ้นมา ฝูงศัตรูอาจปรากฏตัวขึ้น ตัวละครอาจกลายร่างและอีกมากมาย ซึ่งจะเปลี่ยนรูปแบบการเล่นในสิ่งที่เราคาดไม่ถึง ความตื่นเต้นและความประหลาดใจที่หลากหลายรออยู่ในแต่ละเส้นทางนอกเหนือจากตัวละครที่คุ้นเคยอย่างมาริโอ ลุยส์ และโทดแล้ว ใน Super Mario Bros. Wonder ยังมี Princess Peach Princess Daisy และโยชิให้เลือกเล่นอีกด้วย นอกเหนือจากสิ่งต่างๆที่ผมได้เล่าไปแล้วเมื่อตอนต้นคลิป ในภาคนี้จะมีไอเทมเพิ่มพลังใหม่ล่าสุดของมาริโอซึ่งทำให้เขาแปลงร่างเป็น Elephant Mario ได้ด้วย ในเกมนี้มีสิ่งมหัศจรรย์อะไรอีกบ้างนะ ถ้าอยากรู้ก็เตรียมหยอดเงินใส่กระปุกและเจอกับเขาได้เลย Super Mario Bros. Wonder จะจัดจำหน่ายในวันที่ 20 ตุลาคม ลงให้กับเครื่อง Nintendo Switch เกมสุดท้ายเกมที่ 8 Ghost Runner 2 สำหรับตอนนี้ถ้าใครสนใจสามารถโหลดได้ใน Play Store นะครับผมมีให้เล่นเป็น demo เรียบร้อยแล้ว เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เหล่าเกมเมอร์ต่างๆ รอคอยกันมานานมากนะครับ Ghost Runner 2 นี้เป็นเกมมุมมองบุคคลที่ 1 เรียกว่าฟันกันเลือดสาดแหลกกระจายเต็มหน้าจอเลยทีเดียวหลายท่านคงชอบในความซาดิสสะใจกับ Ghost Runner ในภาคแรกไปแล้ว มาดูกันสิครับว่า Ghost Runner 2 นี้จะมีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะครับ ใน Ghost Tower 2 นี้ก็จะกล่าวถึงเรื่องของอนาคต AI ซึ่งลัทธิ AI เป็นลัทธิหัวรุนแรงที่ก่อตัวขึ้นในดราม่าทาวเวอร์ซึ่งเป็นที่หลบภัยของเหล่ามนุษยชาติ หลังจากการล่มสลายของคีย์มาสเตอร์ผู้ปกครองทรราชคนก่อน ในการเล่นและบังคับตัวละครนั้น ผู้เล่นจะต้องมีความชำนาญเป็นอย่างมาก เพราะจะต้องฟันศัตรูให้ตายภายในครั้งเดียว และหลบหลีกการโจมตีของศัตรูรวมทั้งหลบหลีกสิ่งกีดขวางเพื่อไปให้ถึงจุดมุ่งหมายถึงจะผ่านด่านไปได้ ใน Ghost Runner 2 นี้มีสิ่งที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นอีกคือมีบทสนทนาที่มันซับซ้อนมากยิ่งขึ้นและล้ำลึกมากยิ่งขึ้น รวมทั้งการต่อสู้ก็มีระบบใหม่ๆ ที่เพิ่มเข้ามา และยังมีการขี่มอเตอร์ไซค์นะครับซึ่งเป็นโหมดใหม่ที่น่าสนใจเลยทีเดียว และยังมีโหมดใหม่ๆ อื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายใน Ghost Runner 2 ภาคนี้ Ghost Runner 2 ลงจำหน่ายให้กับเครื่อง Xbox Series X S PC PlayStation 5 วันที่ 26 ตุลานี้เจอกันแน่นอนครับ เอาละครับก็ครบทั้ง 8 เกมแล้วนะครับ ที่ทางช่องของเราได้คัดสรรเกมที่น่าสนใจที่สุดภายในเดือนนี้ หลายท่านก็คงจะมีเกมภายในดวงใจแล้วว่าเกมไหนนะที่เราจะเลือกซื้อ ถ้ายังไงไม่อยากพลาดคลิปดีๆอย่างนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำให้ท่านไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้ เดี๋ยวเดือนหน้าเราจะมาดูกันใหม่นะว่ามีเกมอะไรที่น่าสนใจอีกทางเราก็จะคัดสรรเกมอย่างนี้มาให้ท่านได้เลือกและก็รับชมตัดสินใจในการซื้อกันอีก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ